วันนี้เราวันนี้เราก็มาที่วัดนะครับ ดู หลวงพี่ปลูกทุเรียนนะครับ หลวงพี่จบจากทุเรียนจันทบุรี มาจากเกษตรจันทบุรี มาเองมาลงทุนปลูกเองเลยนะครับผม ในช่วงจำพรรษานี้เขาปลูกกี่ต้นครับเนี่ย ประมาณสิบต้นนะครับผมประมาณสิบต้น มีทั้งมะปริงมะปรางปลูกไว้ในวัด มังคุด นะครับอันนี้น่าจะเป็นมะปรางอันนี้น่าจะเป็นมะปราง ทุเรียนก็เป็นพันธุ์หมอนทอง นะครับ ปลูกสไตล์ สไตล์ที่เคยทำอยู่ที่จันทบุรีนะครับผม แล้วก็มีพวกมะละกอมะละกอปลูกไว้ให้สำหรับแม่ครัวแม่ไอ้พวกญาติโยม มาเอาไปตำส้ม นะครับ ตอนนี้ ตอนนี้ป๋าก็กำลังขุดปลูก ปลูกต้นอะไร
พวกไงนะ
ทุเรียนนะครับ เป็นพันธุ์หมอนทองนะครับผม ให้มืออาชีพ
ไปแล้วเอาบักทุเรียนไปจ่ายพุ่งใหญ่ไปแล้ว
วิธีการปลูก ของหลวงพี่ได้สูตรมาจากจันทบุรีนะครับ วิธีปลูกก็ต้องคูนดินรอบข้างขึ้น
เอาออกจากไหน
อืม ก็ฉีกเลยครับฉีกเลย
ก็มีวิธีมีวิธีมีสูตรมีสูตร
อ๋อมีวิธี ตัดดากใช่ไหมแล้วก็ยกขึ้น
แล้วพุดข้างๆนี่เฉียง นี่นี่เสียงข้างหลังนี่
ดูนะครับวิธีการปลูกทุเรียนนะครับผม
โอ้ไปเอาดินนะบอลนั่น
สูตรของอาจารย์เรา
นั่นนั่นดินได้งอไว้นะปวดๆนะเอามาใส่
อาชีพปลูกทุเรียนอยู่ที่จันทบุรีนะครับผม
เกษตรจากแม่โจ้มาเองวันนี้
เกิดทุกต้น
รับประกัน
รับประกันคุณภาพ
ปลูกร้อยต้นก็เกิดร้อยต้น
ครับ
ดกแน่นอนนะท่าน
คูนดินรอบข้างขึ้นแล้วก็
รับรองว่าดกแน่นอนเลย
ขุดหลุมตรงกลางนิดหน่อย
เมื่อกี้ลูกค้าจากหนองแวงก็มาติดต่อแล้ว
นะครับผม
ต่อตอง
กลางนิดหน่อยแล้วก็ อ่าเอา
เออ
เอาลงเลยนะครับผมเอาลงเลย
สาธิตเออนี่คือการปลูกที่ถูกต้องนี่เกษตรแท้เออนี่มีมีสูตรนะ
อืม การปลูกที่ถูกต้องนะครับผม นั่นนะครับผม นี่ก็ตั้งไว้อย่างนั้นแล้วก็ค่อยกบดิน
เออนั่นเออไปหั่นแหละพอดีแหละ
แล้วก็ เขาต้องหันใบไปทางรับแสงเนาะ หันใบไปทางรับแสงนะครับผม เพราะเราจะปลูกแซมกับพวกต้นยางนานะครับผม ยางนา กบดินเสร็จเราก็จะได้เอาฟางอะไรมาคลุม นะครับผม กดดินรอบข้าง
นั่นนั่นดินนั่น ปลาหำ
กดดินรอบข้างให้แน่นนะครับ สูตรของพระอาจารย์เรา
มันก็ได้นะเท่านั้นก็ได้
กดดินรอบข้างให้แน่นเลยนะครับ
ใส่ออบๆเอา
อืม
เอาขี้งัวมาใส่อ่อนๆจะไปใส่ไก่ได้หรอลวกเลย
อืม
ง่วงเดี๋ยวคอยให้มันติด
เออมันมีสูตร
ส่วนมากเขายังยังไม่ใส่มูลวัวหรอก
ไปที่นี่มันค่อยว่า เฮ้ย กุ้งใหญ่เอาไปกินจ้อยบ่ล่ะเออ
เออเดี๋ยวปลาหำมาเฝ้า
เนี่ย
อืม
เออไปครับ
ไม่ได้นอนเฝ้า
ก็
เออ
เลยเวลาออกหน่วยเนี่ย
เวลาออกลูกก็ ปกติถ้าปลูกประมาณสี่ปีเนาะ สี่ห้าปีทุเรียนก็ได้ผลผลิตแล้ว
ปีสี่ปีถ้าเราดูแลดีๆก็สามปีได้กินเลย
อืม
ติดลูกแล้ว
นี่ครับวิธีการปลูกทุเรียนนะครับสำหรับญาติโยมผู้สนใจนะครับ ก็เอาวิธีแบบนี้ไป
ตัดใหม่มาฟังนะครับ
ใช้ได้นะครับผมเอาวิธีแบบนี้ไปใช้ได้
เกี่ยวเอาไว้ที่ทีที
ต้องไปหา
เป็นสูตรง่ายๆนะครับเพราะหลวงพี่ก็ทำไร่ทุเรียนอยู่ที่จันทบุรี มีต้นทุเรียนอยู่ประมาณ
มีทุเรียนประมาณสามร้อยไร่
พันกว่าต้นมั้ง
สามร้อยกว่าไร่ เอาเอามีดมาคง ไม่เห็นรัก
ก็การปลูกก็ง่ายๆปลูกสไตล์ง่าย
ไปเติมเอา
เสือสูง
โอ้เครื่องมา
ๆนะครับ ตอนนี้จ่าจ่าพงจ่าจ่าพงก็มาดูงานนะครับ จ่าจ่าพงก็ได้ มาดูงานโอ้จ่าพงพกอาวุธ พกพกอาวุธมาด้วยเอาเอาฟางมาด้วยครับ เอาฟางมาคลุมด้วย ต้นไม้ที่ปลูกนี่ก็เจ็ดปี นะครับต้นยางนา ต้นอะไรพวกนี้
สามบอก เดียวตรงกลาง
นี่นะครับการปลูกก็เสร็จสิ้นแล้วเหลือแค่คลุมดิน คลุมหน้าดินนะครับ
ทางมันแล้วมันเก็บถืออากาศเดี๋ยวมันงอมันแข็งโตมันเองมันดอก
เอาตรงกลางบอกเดียว เห็นได้แข็งหน่อย
มันแข็งโตมันเองมันดอก
เดี๋ยวใหม่ถามเอาออก เอาใหม่ครับ
ขอบคุณครับผมขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามกันนะครับผม การปลูกทุเรียนแบบง่ายๆครับผมสูตรสไตล์ของ หลวงพี่เรา